คุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาคารมนาธัมมามาคาเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมา โอปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมา
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย ขอบคุณกำลังใจ
อาติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมา อาจตาธัมมาปหิตาธัมมาอาจตาปหิตาธัมมา อาจตารมนาธัมมาปหิตารมนาธัมมาอาจตาปหิตารมนาธัมมา
คำว่าคะไปไหนอะ ข้าวหอม คำว่าคะมันหายไปไหนอะ
สันนิทัสนะสัพปติกาธัมมาอนิทัสนะ
ไม่มีคะเลย
สัพปติกาธัมมาอนิทัสนะปฏิกา
คำว่าคะมันหายไปไหนอะ คำว่าคะมันมีไหม
ธัมมา
กำลังใจนะคะ
เห
คะไม่มี
ตุปัจจโย
ไหน
อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สมานันตระปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย เนสยปัจจโย โอปาเนสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย เวปากปัจจโย
ถือไว้รอแป๊บ
อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ชานาปัจจโย
เอาลงเอาลงเอาลง ไม่ต้องยก
มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย เวปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
พิธีทางศาสนามาติกาบังสุกุลจบลง จากนี้เป็นการสวดพระพิธรรมบำเพ็ญกุศล ในโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติให้กับทางเจ้าภาพ ผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนิรมนต์ปกป้องผู้อำนวยการโรงเรียนพนมประเสริฐให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระพิธรรมขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวมันก็แล่นมา เห็นยินดีมันไปหากัน
พระมาจโรกา ทิปติสหัมปติกตัญชเรียนทิวารัง อายาจถาสันติธาสัตตาปรชคชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิอังปะชัง
เพื่อนสาวเธอมาแล้ว ไอ้ก่อน
นะ
เธอนั่งข้างหลัง
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เหตุปัจจยโย ติ เหตุ เหตุสัมปยุตตกา นังธัมมานังตาสมุทฐา นานันจา รุปา นา